มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเลขที่บัญชีขึ้นให้ที่หน้าจอเนี่ยค่ะ
จาก ESP ก่อน เราได้ทำการเจอบอสซอมบี้ยักษ์กับบอส skeleton ยักษ์ บอสซอมบี้ยักษ์เราเสกแต่บอส skeleton ยักษ์มันเกิดเอง
051-209-8735 ให้ระบุว่าเด็กแรกเกิดต้องรอดนะคะ
ผมเลยคิดว่าไอ้นี่มันจะหาง่ายเกินไปหน่อย
เงินสำหรับสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้1 เท่าค่ะ
ผมก็เลยเอา add-on นั้นออก
อันนี้คือในส่วนของภาคมูลนิธินะครับ
เลย
ขณะที่ประเด็นเรื่องการเยียวยาไม่ใช่เยียวยา
หลังคาบ้าน
ช่วยเหลือฉุกเฉินผู้คนที่ติดเชื้อและอยู่ทางบ้านโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤต
ใช่แล้วครับทุกคน บ้านกูไม่เหลือเวอะไรแล้วอ่ะ
มูลนิธิกระจกเงาได้ส่งภาพการส่งมอบถังออกซิเจน ให้กับผู้ป่วยโควิดที่รอเตียงอยู่ที่บ้าน
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมานะครับเรานอนกันก่อนนะครับ
ในโพสต์เนี่ยระบุว่าบ้านผู้ป่วยตะโกน
เราทำการนอนนะครับผมซึ่งเราอยากจะเอาชีวิตรอด100
แล้วก็ชู 2 นิ้ว บอกว่าสู้ๆเราต่างมอบกำลังใจให้กันและกัน
วันมากเลย แต่กูทำไม่เป็นนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมได้เจอเขาเรียกว่า
บนเรื่องนี้เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งสำหรับภารกิจส่งมอบถังออกซิเจน
DC The
ซึ่งเป็นออกซิเจนที่
เพชรนะครับก็เลยเอามาครับเป็นฝานะ
เอามาบริจาค นี่
ส่วนเหล็กนะครับเราก็เก็บเราก็เผาเป็นที่เรียบร้อยนะ
เป็นภาพแบบนี้น้องไบรท์ เราเห็นแล้วเนี่ย มันมีความจำเป็น ผมนำเสนอไปแล้วนะครับว่า
ถ่านเราก็ได้หายไปนะ เพราะไอ้ซอมบี้ยักษ์นั่นนะ
มันเหมือนกับการต่อลมหายใจ ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้น
ชิบ ชิบ
อย่างน้อย
ชิบได้ pickaxe ก็ยังดี
ก็ไม่ต้องทรมานมากจนเกินไป
ดาบด้วย
ภาพของการส่งถังออกซิเจน นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของสังคมตอนนี้เพราะว่าหลายกลุ่มก้อนก็ช่วยกันอยู่ภาครัฐด้วยนะ
ไอ้บ้าเอ้ย
ค่ะ
แต่สภาพมันตึงเหมือนที่ผมบอกไป
แม่งโคตรเท่เลย skin ตูเนี่ย
มูลนิธิเปิดโครงการช่วยกันเองหาถังออกซิเจน
skin มันจะเหมือนใครวะเนี่ย
ผ่านไป 3 วันเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาเฉลี่ยวันละ80
เดี๋ยว อยากเปลี่ยน skin นี้
คน 3 วันก็240 มาขนาดไหนจะบริจาคมากแต่มันก็ไม่พอ
ขอเปลี่ยน skin
ใช่ถังออกซิเจนกับก๊าซออกซิเจนตอนนี้ไม่พอต่อความต้องการของผู้ป่วยนะคะ
กี้ ขอเปลี่ยน skin แป๊บ
แล้วมันต้องขั้นตอนกระบวนการอย่างที่บอกไปนะฮะว่า
กูเข้าผิด
มันต้องมีการทำความสะอาด
เอาแขนคนนี้ไป แขนนี้มันไม่เท่เลย
ตรวจเช็คสภาพเอาไปเติมแล้วก็ติดต่อคนที่มีความรู้เพื่อจะเอาไปส่งถังและอธิบายขยายความถึงการใช้เนี่ยน้องไบร์ท ก็ยังอยากให้ท่านผู้ชมถ้ามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้ เอาไปต่อชีวิต คนอื่นๆที่รอออกซิเจนอยู่กันดีไหม
โอเค โอ้โหมีแต่ของเท่ๆอ่ะ
ขณะที่บรรยากาศของการขายถังออกซิเจนและเครื่องผลิตออกซิเจนตอนนี้
กูว่าอันนี้เท่กว่า โอเคแล้วเราได้
ข่าวสามไปสำรวจบนถนนว่า
skin คนมาเหมือนเดิมแล้ว
จุดขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ ขาดตลาดกันทีเดียวเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ประชาชนเนี่ยไปหาซื้อถังออกซิเจนหาซื้อเครื่องผลิตออกซิเจนกันเป็นจำนวนมากนะคะอย่างร้านแห่งหนึ่งชื่อร้านมงกุฎเวชภัณฑ์ร้านนี้ร้านใหญ่ค่ะบอกตอนนี้ของหมดสต็อกนะคะ
สวยไหม มือยาวนะเว้ย อ้าวมันหนี ผมขออันนั้นก่อน
เหลือแต่รถเข็นที่จะใช้ใส่ถังออกซิเจนนี่แต่ตัวถังกับตัวเครื่องผลิตเนี่ยคือขาดตลาดหมดสต็อก
อันไหนนะ อะไรวะ
เราไม่อยากเป็นเหมือนบางประเทศที่ผมไม่อยากเอ่ยเดี๋ยวจะมาว่ากันต่อช่วงหน้าคือนะครับ
อ๋อ ทำไง โอเคเรียบร้อย
หยุดทำไมผมยังไปได้อีก ผมได้อีกแข็งแรงได้อีก Universal Bar ช่วยบำรุงผมล้ำลึก
อย่าบอกนะ
ผมเต็มที่ใช้ชีวิต happy ทุกที่ที่ อิโรเช่
มาออฟฟิศวันนี้ให้คุณได้พักผ่อน
อุ้ยแต่บ้านเราเป็นเกาะเลยเหรอเนี่ย
พัก ผ่อน
กูกลัวจบ กูกลัวแบบ กดปิดคลิปแบบ บ้านเราแบบเป็นเกาะเลยอะ ที่โอ้โหดูดิซอมบี้มันพังบ้านเราเว้ย ผมเลยซ่อมเนี่ย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
อย่างนี้
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
เห็นไหมทุกคน ต้องปรับภาพแล้ว
คนไทย
แอปนี้บอกเลยว่าดีมาก สามารถซูมได้ด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยมันซูมไกลเกิน อุ้ยจะทำงี้ก็ได้ <laughs> เร็วเร็ว นะเอาพอประมาณ ว่าใครจะไปรู้แหละทุกคน โอเค EHP นี้เราจะมาทำอะไรกันดี ผมว่านะเราควรที่จะเริ่ม สร้างกรงดีซีเดอะไดโนเสาร์กันแล้วนะ นี่มา อีกเลย เอาหินนะครับเราครั้งนี้เราต้องการ หินอันนี้กรงเหล็ก กันอยู่แล้วนะ
Morning ค่ะ ผิวเลิศมากเลยเบล ยิ่งเช้าอยู่ผิวต้องเลิศสิใช่ไหมล่ะ ผิวจังเลย ตอนที่สุดท้ายวันนี้แล้วจ้ะ ไม่เอาไม่ถ่ายแล้วนะบอกไม่ไหวแล้ว ไหนมาดูซิ
หิน
โห
เฮ้ย
ยังดูเด้งใสเหมือนเมื่อเช้าเลยอะ Olay Power Duo ผสานไนยาซินาไมด์ให้ผิวดูชุ่มชื้น
เอามาก่อน
24 ชั่วโมง
คือแล้วไม่รู้แต่กลัวมาก่อน
ดูเด้งสดใสตั้งแต่เช้า
ขออภัยในคำหยาบด้วยนะทุกคนผมขอหาหิน แป๊บ
Olay Power Duo
หินเนี่ยเราต้องการเป็นไม่ใช่หินธรรมดาหินแบบนี้นะ
ใจใหม่ Oral-B 3D White
แล้วว่าแต่นี้มันคืออะไร
มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน 2 สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B 3D White
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียง
ต้องเอาไว้ทำอะไร
แต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียง พอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาหาอเมริกันสร้างบ้านให้สร้างกรงไดโนเสาร์มึงดู
ไลฟ์ลีเด็กๆซึมซับมาก
นี่อ่ะ เนี่ยกูทิ้งไปแล้วเนี่ย
จำใส่กะลาหัวแกเอาไว้เลยนะ ยังไงตระกูลของพวกเราก็ไม่มีทางหรือ
กูจะอ่ะ <coughs> กูกำลังจะบอกเลยว่ากูจะอายทำไมมันไม่อายวะ แล้วทำไมแถวนี้มันมีไดโนเสาร์ตัวอะไรทำไมมันมีแต่ไดโนเสาร์นี้วะเนี่ยมันไป ไปไปไปดีเดดีเดโอ๊ยดีเดดีเดอะทูอะทู
ตายไปมันก็เหม็นกว่ามันแดกอีก น้องแดกพ่อ
แล้วเราจะปลูกแถวนี้แล้วกัน ว่าแต่เราเจอไดโนเสาร์ เป็นมิตรอยู่ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ อันนี้แบบ เราต้องการแบบนุ่มนวลก่อนนะนี้ แล้วเราเอาคืนแล้วกันนะ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว
เดี๋ยวนี่
ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
เราถึงต้องขุดนุ่มนวลไว้เดี๋ยว
บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ไทยสีเขียว
ชา
ซึ่งถามว่าอันนี้เราวิ่งเร็วไหม
คิวงาน
ไม่เร็วหรอก
ไปสตูอาคารถ่ายละครคุณแบบนี้ก่อนดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองบวกจมูกข้าวญี่ปุ่น มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง เลือกสิ่งดีๆเลือกดีน่า
โอเค
ขอบคุณทุกอุปสรรคของชีวิต ที่เข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้ เพื่อก้าวข้ามปัญหา
โอเค ผมว่าคงจะไม่ค่อยใหญ่มากนะ ตรงนี้เราจะเน้นเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วกันนะ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX 4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 กันยายน 2564
โอ้
Live the Ranger Life
ไอพวกไดโนเสาร์มันแบบ
ของโลตัสและเบนโต
ชักจะไม่ไหวแล้ว
ขนมลูกน่องไก่ ราดด้วยซอสเผ็ดจากเบนโต
ไม่เอาความคมจะเอาไปส่องเลย
เผ็ดสีอร่อยโลตัสขนมลูกน่องไก่
จะไม่ยุ่งอีก นี่ ไง ยุ่งอะไรนักหนา หวังว่าไฟคงจะหายนะ ไฟหายถึงกับต้องตาย แล้วเมื่อไหร่ผมจะทำตรงนี้เสร็จ โอ้ย ยากจัง แล้วทุกคนทำไมมันวางไม่ได้วะ อ๋อวางแล้วนี่ หนูก็ยังไม่วาง อุ้ยมันเท่อยู่นะ ยอ ชึบ ยอขุด นี่โอ้ ไม่รู้กูจะเงียบทำไมนะคือแบบ เวลาผมจะสร้างอะไรผมชอบเงียบนะทุกคน ยูทูบเบอร์แต่ละคนเขาก็พูดแบบพูดเรื่อยๆเลยไม่แบบแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเงียบยาวๆเลยนะเวลาจะสร้างอะไร นี่โอเค โอเค นี่จะเป็นตัวอะไรดีแต่มันเล็กไปหน่อยนะทุกคน <laughs> เอาอีกแล้วกัน
8:07เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ยอดบริจาคของบัญชีเรื่องเล่าเช้านี้ช่วยผู้ประสบภัยโควิดเมื่อคืนนี้ตอน
ชึบ ชึบ
3 ทุ่มในน้องไว้
ชึบ
39,006,778 บาทค่ะ
ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับตอนนี้ ก็พยายามจะเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านเครือข่ายที่เป็นจิตอาสาต่างๆรวมถึงการสั่งซื้อเครื่องช่วยหายใจเครื่อง
ชึบ อ้าว โอ้โหเลย
ออกซิเจน ไฮโฟล พยายามเท่าที่จะ
โอเคเรียบร้อยนะ
ระดมกันได้เนี่ยนะเพราะตอนนี้มันก็วิกฤตจริงๆตัวเลขที่ประกาศออกมาโดยสบคเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับน้องไบร์ท
เราแบบได้มาอีกอันแล้ว ซึ่งแบบผมเห็นแม่งโคตรเล็กอะ
วันนี้ผู้ติดเชื้อบวกเพิ่มมา 9,692 รายค่ะ ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ 67 รายนะคะ
ชึบ
ก็เป็นตัวเลขอย่างที่ทราบหายป่วยกลับบ้านเยอะสักหน่อยนะ
5,730 รายค่ะ
แต่ก็ยังไม่ทัน
ไม่ทันกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ 9,692 รายนะคะวันนี้
ท่านผู้ชมครับ มีประเด็นนิดหน่อยนะฮะคือถ้าไม่พูดซะเลยก็จะมีการเอาไปเผยแพร่ต่อกรณีของหมอหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งที่บางกระทุ่มกระทุ่มแบน
ชึบ ขุดขุด
ค่ะ
สมุทรสาคร
ค่ะ
คือพยายามจะไปบอกว่าผมหรือเพจเรื่องเล่าเช้านี้ หมอหนึ่งไม่ได้ฉีดวัคซีน ทางสสจ.
เออ
ที่นั่นเขาออกมาบอกเราก็นำเสนอเพื่อมีการยืนยันว่าไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่มาบอกว่านำเสนอ fake news
โอเคเราค่อยหาประตูที่หลังนะ
ท่านผู้ชมฮะ ถ้าข่าวนี้จะเป็น fake news เนี่ยรองอธิบดีกรมการแพทย์เป็นคนแถลงเอากองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นคนแถลง เอาคลิปมาดูไหมเวลาไม่พอใช่ไหม เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการครั้งแรกว่าประเทศนี้
เดี๋ยวลืม ชึบ
มีบุคลากรทางการแพทย์ฉีดวัคซีนไปแล้วเท่าไหร่
แบบสร้างกรงแค่ครั้งเดียวแบบ
ติดเชื้อไปแล้วเท่าไหร่
มันไปหลายแบบชั่วโมงแล้วนะ
เสียชีวิต 7คน 2 คน 1 คนเป็นพยาบาลซึ่งสื่อรู้เฉพาะพยาบาล และคุณหมอโสพลแถลงว่ามีอีก1คนเป็นหมอหนึ่ง
ชึบ ชึบ แต่ไปตามที่ผมทำกรงเสร็จดีกว่า
ถูกไหม แล้วหมอโสพล
เงินให้หลานกินขนม
โอเค โอเคเราได้แล้ว ขายสาว มาเราก่อนถ่ายปกคลิปก่อน
แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้
คือแบบถามว่าทำไมเลือดเหลือแค่นั้น ก็ต่อสู้กับไดโนเสาร์มา
เมื่อครบสัญญาโทรเลย
แต่ผมเลี้ยงไดโนเสาร์แดกเนื้อนะเฮ้ยกินเนื้อนะทุกคน ขอหา
สัญญารับเงินก้อนสูงสุด600,000
อาหารก่อน
บาทเช่นกัน
ตัดมัน
เสียชีวิตใน 2 ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก
ลูกพ่อ เนื้อ
5% ของเบี้ยดังกล่าวในกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก
อ๋อเนื้ออยู่นี่เยอะเลย มันสัตว์กินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อ
100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุด สมัครได้ตั้งแต่อายุ
เปลี่ยนนี้เถอะ
50-70 ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้
ผม อุ๊ย
รับเงินก้อนแรกสูงสุด
โห
200,000 บาทเมื่ออายุ
ไอ้เหี้ยนึกว่าแอกอ่อน
55 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร 02 248 9199
แซงนี้พี่ พวกมอนนะ
พวกเรารักแม่นะคะ ขอบใจนะลูก
ว่าเรา ASP เท่าไหร่
ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิต
เห็นแอปเปิลทองนั่นแหละโอ้โห
เคียงข้างทุกชีวิต
ไม่กินของธรรมดาด้วยนี่
แล้วก็เช้านี้ 8:19 น
สี่เหรอ อุ้ย damage เรานี่
อีก5เรื่องเนี่ย
damage เราโคตรดีอ่ะ
ที่รอเตียงแล้วก็ดูน่าจะหดหู่มากๆไม่มีเวลาหรอกแต่ว่าสรุปให้ก็แล้วกัน
นี่โอเคแตก
เป็นประเด็นคุณวัฒนาจาธรรมนักข่าวของเราไปติดตามประเด็นซึ่งบ้านหลังเดียวติดเชื้อโควิดกัน9คนทั้งบ้าน
โอเค เวลา
และ
โอ้โห
เสียชีวิต
โอ้โห
3คนในเวลาไล่เลี่ยกันใน1 สัปดาห์
เลือด HP 20เองเหรอ
ญาติบอกนะครับว่า
ตายเนาะโอ้ย
จุกอกเพราะเป็นการเสียสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
ตกใจนึกว่าแร่เพชร
แล้วก็กราบขอความ
โอ้ตกใจนี่เด
พาคนที่ติดเชื้อซึ่งยังกักตัวอยู่ในบ้าน3คนไปรักษา
ตีเลยตีเลย ไปเลยไปเลย
ตอนนี้ไม่รู้จะติดต่อใคร
ไปเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องยุ่ง
อันนี้เนี่ยคุณชัญญาบุญเกิดเป็นคน รับร้องเรียน
ทางตันซะแหละ
แล้วก็พาสื่อสารมวลชนไปติดตามเป็นสมาชิกครอบครัวนี้ 9คน
โอ้เป็นไง โคตรเท่เลยเรา
เสียชีวิตไปแล้ว3คนใน1สัปดาห์
คือแบบ
ก่อนหน้าเป็นชายวัย 60 ปีไม่สบายและอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วแค่ไม่กี่วัน
ขอบอกเลยนะว่า แอปเนี่ยแม่งโคตรดีเลยไหนจะเพิ่มฟังก์ชันไหนจะ
ตรวจเชื้อพบติดเชื้อโควิดแล้วเสียชีวิตเมื่อ
แบบ
6 กรกฎาคม
add-on ที่แบบมันดูเลือดได้ก็ยังมีอ่ะ
เผาไปวันที่ 7จากนั้นคนอื่นในบ้านเริ่มทยอยเจ็บป่วยอาการคล้ายโควิดรวมทั้งคนสูงอายุและเด็กอายุ
เลือดแบบนี้มันคือ add-on นะทุกคน
14ต้องไปยืนรอตรวจเชื้อที่จุดตรวจเชื้อของภาครัฐรอไม่ไหวก็เลยนอนรอดูอาการอยู่ที่บ้าน
HP แค่ 5เอง แต่ว่ามันโคตรไกลเลย
ค่ำวันที่ 9 กรกฎาคมอีก 3 วัน
โอ้ยนี่มัน
ครอบครัวประสานมายังทีมงานแจ้งว่ามีคุณแม่กับคุณยายเริ่มมีอาการไม่ดีหายใจไม่สะดวก
อะไรอ่ะ อ๋อ
ขอถังออกซิเจน
อ๋อกล่อง
คุณชัญญาก็ไปเอาออกซิเจนไปช่วย
มันแสดงกล่องเหรอ
คนที่เหลือนอกจากคนที่ยังไม่ยืนยันผลเนี่ยก็แยกย้ายกันลงมาอยู่ข้างล่าง
โห แต่ละอันมันโคตรดีอ่ะ
มันไม่ทันแล้วล่ะฮะมันติดเชื้อกันไปหมดเนี่ยนะฮะ
อุ้ย
ออกซิเจนเข้าไปช่วยคุณยายวัย 72ซึ่งค่าออกซิเจนต่ำเหลือ 70พอให้ออกซิเจนอาการก็ดีขึ้นจนขึ้นมา90กว่า
ไหนโอ้บ้านเรา โอ้โห
ประสานหน่วยงานภาครัฐมารับตัวทั้งคุณยาย
เดี๋ยวนะ
วัย
เดี๋ยว
72และหญิงวัย54 ที่มีอาการหนัก
อ๋อ
ให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก็จะ ไม่รอดแล้ว
จนเที่ยงคืนมีรถมารับไป วันต่อมาวันที่10กู้ภัยเขตสาทรมารับหญิงวัย54ไป หมอโทรมาแจ้งว่าคุณยาย
มันมีหลายอันนะทุกคน
ไปก่อนหน้าอาการหนักต้องเจาะคอ
โอ้นี่แบบ
และทั้งสองรายอาการทรุดลงตามลำดับ
มันแย่กว่าเดิมอีก
และเสียชีวิต ในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา รวมแล้วครอบครัวนี้เสียชีวิต 3 คนในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์
อีเวน
บรรยากาศตอนยกเมนขึ้นยกศพขึ้นไปในเมน
โอเค อ๋อ
มันเป็นภาพแบบนี้
แบบเราก็สามารถเปิดแผนที่ได้เหรอ
ญาตินำร่างของคุณยายวัย 72 และหญิงวัย 54 ไปเผาที่วัดสมนัส
อุ้ย อันนี้มันก็เจ๋ง ไปเราไปกินแอปเปิลทองก่อน กินรัวๆเลย
และนี่คือเสียงของลูกบุญธรรมของคุณยายนะครับ ชื่อคุณธนู
กิน
เป็นลูกบุญธรรมของคุณยายวัย
อาหารด้วย
72 แสดงความรู้สึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กินอันนี้ก็ได้ เนี่ยคุกกี้ มาให้คุกกี้ทำร้ายกัน
แล้วก็มีอา แล้วก็มีหลาน2 คนเท่ากับ5 คนครับ
ทุกคนทำไมมันบั๊กเลยวะ
ของอาคนหนึ่ง
แต่เป็นตอนที่ไข่มันฟักด้วยนะ
ตอนนี้ไปโรงพยาบาลสนามแล้วแต่เขาเข้า
ส่วนคุณต่ายหลานที่ดูแล
ฟักแล้วทุกคน
ก็ขอบคุณนะครับ
แป๊บนึง ชี
มันสะท้อนให้เห็นว่า มันเหนื่อยจริงๆนะกับการที่เขารอคอยอ่ะ
โอ้โหเลือด
แต่มันไม่ได้สูญเสียมันก็ยังโอเคตอนนี้เขายังรู้สึกตัวยังช่วยเหลือตัวเองได้
มา
แต่ถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเรา
เร็วกินอาหารลูกกินอาหาร
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูเขาได้เลยวันนั้นที่เสียใจที่สุด คือแกขออ่ะแกร้องขอว่าแกไม่ไหวแล้วอ่ะ นั่นแหละคือการที่เราเจ็บปวดที่สุดเราหาหน่วยงานไหนมาช่วยเราไม่ได้เลยเราพยายามหาทุกที่แกพูดว่าแกไม่ไหวแล้ว
งำ กินไปลูกกินไป
ให้แกไปหาหมอเถอะทำยังไงก็ได้ให้แกออกไปจากตรงนี้แกไม่ไหวจริงๆ
โง่ เป็นไงทุกคน
ใช่เราแบบใจเราก็ไม่ดีนะเราต้องโทรตลอด
ลูกเรา กรงมันก็ขนาดพอมากเลย
เมื่อเช้านี้ 8:27 นาที
เห็นไหม
ผมถึงเน้นย้ำว่าทำไม
เฮ้ยแหลกโว้ย
เราถึงไม่หาทางเอาคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่ไล่ไปตอนต้นคือ3กลุ่มเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไปโรงพยาบาล
แหลก
จะเอาลานจอดรถจะเอาโรงเรียนที่ไหน
โอเคไปอ้าวไอ้เหี้ย
แล้วก็อย่างน้อย ให้มันอยู่ใกล้ๆหมอและยืนยันว่าสังคมนี้ดูแลอยู่ถ้ามันจะไม่ทันอะไรก็ว่ากันไป เครื่องไม้เครื่องมือจะระดมเครื่องช่วยหายใจจะระดมเครื่องไม้เครื่องมือ
ชิบโอ้ โอ้ แล้วทำไมอาหารมันกินไม่ได้เนี่ย
คือกลุ่มสีเขียวให้อยู่ใน
เอ้า แล้วว่าชาตินี้ผมจะออกได้ไหมวะ
กลุ่มแดงกลุ่มเหลืองซึ่งยากลำบากจริงๆไม่ควรจะต้องรออย่างไม่มีความหวังอยู่ที่บ้าน ปิดท้ายน้องตาครับจีนเตรียมฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็น
ควรไปทำประตูใหม่
booster dose เข็ม 3 ให้ประชาชนนะฮะ
ควรไปทำประตูใหม่จริงๆไง โอเค ทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ